ทำงานเกี่ยวกับเคมี พอได้กินเคมีแล้วรู้สึกว่าแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกค่ะ แล้วก็หาวไม่สุด ทั้งๆที่ไม่ได้ง่วง การที่พอทานพรีไบโอค่ะ แล้วดีขึ้นเกิดจากอะไรคะ
พรีไบโอติก โปรไบโอติกเนี่ยเป็นสิ่งที่จะไปทำให้คุณมีจุลินทรีย์ดีในทางเดินอาหารเพิ่มขึ้น การที่คุณมีจุลินทรีย์ดีในทางเดินอาหารเนี่ยหัวใจคุณจะแข็งแรง ความดันเลือดจะดี ภูมิต้านทานจะดี ทางเดินอาหารย่อยและดูดซึมจะดี การทำงานของตับจะดี ทำไมมันเกี่ยวข้องกันยังไง จุลินทรีย์ดีเนี่ยเขาไม่ได้ส่งเสริมเฉพาะภูมิต้านทานคุณหรือช่วยย่อยหรือดูดซึม สารอาหารต่างๆที่เขาสร้างขึ้นมา ช่วยย่อยให้คุณ การดูดซึมที่ดีขึ้น มันทำให้ประสิทธิภาพการทำงานต่างๆในร่างกายคุณดีขึ้น เกือบทุกระบบอะครับ เพียงแต่ว่าบางอย่างมาก บางอย่างน้อย คนที่ได้รับประโยชน์เต็มๆภูมิต้านทาน คนที่ได้รับประโยชน์รองลงไปคือระบบย่อยและดูดซึม คนที่ได้รับประโยชน์รองลงไปก็คือการทำงานของตับ คุณคิดง่ายๆ คุณย่อยดีดูดซึมดี สารอาหารที่เข้ามากขึ้น คุณว่าประโยชน์มันจะมากขึ้นไหม สมมุติคุณกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเข้าไป แล้วมันย่อยดีขึ้นดูดซึมดีขึ้น ร่างกายคุณต้องได้สารอาหารที่มีประโยชน์สูงขึ้นจริงไหม พอประโยชน์ที่สูงขึ้น เราคิดต่อง่ายๆสั้นๆ เข้าไปที่ตับเยอะ สารอาหารที่ดีมีประโยชน์ไปที่ตับเยอะ ตับคุณจะทำงานได้เร็วขึ้นไหม ตับคุณจะทำลายสารพิษได้เร็วขึ้นไหม ร่างกายคุณจะมีความแข็งแรงขึ้นไหม ความต้านทานที่เพิ่มขึ้น การทำลายสารพิษที่ได้รับจากการหายใจเร็วขึ้น
อือฮึ
พวกนี้มันทำให้คุณทนทานมากขึ้น
อื
มันอธิบายได้เพียงแต่คุณอาจจะนึกไม่ถึงว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องจริงเหรอ
ม
จุลินทรีย์ดีมีส่วนสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานของตับ
อืม
ตับคุณมีหน้าที่สร้างความแข็งแรงโดยรวมสร้างสารอาหารที่เหมาะสม ภูมิต้านทานที่ดี การทำลายสารพิษที่เร็ว คุณรับสารพิษเท่าเดิม แต่เสมือนหนึ่งมันน้อยลงเพราะมันถูกทำลายเร็วขึ้น มันค้างในตัวคุณลดลง การก่อความรำคาญคุณก็ลดตาม